ครับก็ เดินมาหลังบ้านนะครับ ก็ เจอแขกไม่ได้รับเชิญ ตอนนี้ผมก็ <coughs> ไล่ เข้ามาในห้องน้ำแล้วไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะ วิ เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว แหมวิ่งกันมาหยกๆครับ ดูสิ โอ้ไม่ค่อยชัดเลย แตะสักหน่อยแตะสักหน่อย นี่หัวอยู่นี่ครับ นี่ พี่ห้าว พี่ห้าวมาทำอะไรแถวนี้ ฮะ โอ้วิ่งไล่กันมาแต่ไกลนะครับ หอบเลย จับหน่อยขอจับหน่อย ขอจับหน่อยสิ อุ้ยโอ้โหโอ้โหไวมากครับ อื้อหือ สวัสดี ก็ <coughs> งูทางมะพร้าวนะครับ ในคลิปก็คืองูทางมะพร้าว <coughs> โอ้ยขอโทษครับไอช่วงนี้ <coughs> เหนื่อยด้วย วิ่งไล่กันมา ก็ตัวนี้ก็น่าจะกลางๆนะครับ ก็ สงสัยจะมาแอบกิน กินลูกไก่กินลูกเจี๊ยบ ยังไง ยังไง ฮะ เฮ้ยเอ้ยห้าวมาก ไปเลย ไปทางนู้น ไปทางนู้นเลย โอ้โห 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 เต็มเลยครับ เต็มรองเท้า เออ โอเคนะครับ ผมลองล่อแล้ว แต่เขาไม่ยอมออก <laughs> ก็ไม่มีไม้นะครับ ก็เลยลำบาก มันเร็วมากเลย มันเร็วกว่าปล้องทองซะอีกนะ ก็ปกติผมก็จับแต่ปล้องทอง ดู น่าจะฉกนะ มาสักขนาดนี้แล้ว ไม่ท่าสวยจริงๆ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ <laughs> ได้ฟัดกับพี่ห้าว โอ้ เหนื่อย วันนี้ก็ร้อนด้วยนะครับ ยังไง จะสู้ต่อไหม เพราะว่าผมไม่ได้จับเขานะครับ เขาเลยไม่แกล้งตายแน่นอน ยังไง ฮะ นี่ผมเอาเข่าล่ออยู่นะ ยังไง จะสู้ไหม สู้ไหม ฮะ ตั้งท่ากันแต่ไกล โอ้ย สปริงแล้วครับ แอบกันเป็นหนังอินเดียเลย อ่า ไหนลองเข้าไป อ่า เริ่มละ เริ่มละ เริ่มสปริงละ ไกลเยอะไม่ได้นะครับ เริ่มสปริงละ ไหนลองไปไกลๆ มันไม่ค่อยสน ขาผมเท่าไหร่เลย มันสนแต่กล้องอย่างเดียวเลย นะ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอาอะไรล่อเอาขันล่อได้ไหม ขันล่อขันล่อ อ่า อี นี่นะครับการป้องกันตัวของงูทางมะพร้าว แต่ถ้าเขาสู้ไม่ได้เขาก็จะแกล้งตายนะแต่ว่าผมไม่อยากจับเท่าไหร่ เขาไวมากเลย อ่าอย่างนี้สิจะได้ชัดๆ โอ้ยอนาถา ไม้ก็ไม่มีใช้ขันล่องูอีก ยังไง ยังไง โจมตีไหม สนใจ สนใจขัน อืม เอ้ย <laughs> กระแทก โอเค ดูความสวยงามนะครับ เฮ้ย เอาซะเหนื่อยเลยเหงื่อ เหงื่อแตกเลย โอเคผมว่าผมจะกวนเขาแค่นี้แหละ เดี๋ยวเขาก็คง ออกไปเองนะครับก็ ก่อนจาก สวัสดี บ๊ายบายนะ ก็ เดี๋ยวเขาก็คงออกไปเองครับก็ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับก็ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ